ดูดิ สวยอ่ะ อืม นี่ไง หอมหอม
สวัสดีค่ะทุกคน สืบเนื่องจากว่าเราไม่มีสบู่ใช้ เพราะว่าเราหยุดทำแบรนด์มาหกเดือน เนื่องจากว่าเราจะย้ายโรงงานใหม่และยังหาโรงงานใหม่ที่ใกล้เราไม่ได้ วันนี้เราก็จะมาทำสบู่ อันดับแรกคือไปหาวัตถุดิบที่เราทำสบู่กันจ้ะ คือใบบัวบกใบใบยะนาง
มาบนหรอบ่
แล้วก็ว่านหางจระเข้ ส่วนน้ำผึ้งเรามีแล้วที่บ้าน อ่า ที่เหลือเราก็จะมาทำการล้างแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็สกัดเอาสมุนไพรออกมาให้มันเป็นน้ำนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะมาละลายนี่แหละ กลีเซอรีนนี่แหละ หรือคือตัวทำสบู่นี่แหละค่ะ ให้มันละลายเป็นน้ำนะ แล้วค่อยผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วก็เทใส่พิมพ์เลยจ้า วันนี้เราทำสองสูตรนะคะ ก็คือธนาคา น้ำผึ้งกับใบบัวบก ว่านหางจระเข้ ใบยะนาง แล้วก็น้ำผึ้งก็คือสองสูตรเองจ้า เราจะได้แบบนี้เลย เทใส่พิมพ์แบบนี้เลย เราจะพักไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนจากที่เมื่อวานนี้เราทำสบู่ไว้ใช่ไหม เราก็พักไว้ประมาณ ห้าหกเจ็ดชั่วโมงแล้วแหละ เราก็ได้สบู่มาสองสูตรก็คือ สูตรของเราที่เราทำเป็นแบรนด์จิ๋วนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ก็จะเป็นของธนาคารกับน้ำผึ้งพอดีว่าได้ผงธนาคารมาใหม่ ไอ้สบู่ตัวนี้แหละคือต้นกำเนิดของสบู่จิ๋วนะคะทุกคนแต่ว่าที่ทุกคนเห็นที่มันเป็นฟองๆแบบนี้คือหนึ่งเราไม่ได้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไล่อากาศนะคะไล่ฟองเพราะว่าเราทำเป็นงาน handmade นะทำมือเราเลยไม่ฉีดทำใช้เองอะเอาง่ายๆแล้วเรามาลองแกะดูกันว่ามันออกมาเป็นสีอะไร อันนี้อันนี้พี่เคยแกะไปแล้วสองก้อน ของธนาคารนะคะ สีสวยอยู่นะทุกคน อันนี้เป็นสบู่ของผงธนาคารนะ สูตรนี้เราใช้แค่ธนาคารกับน้ำผึ้งนะคะ หอมอ่ะ หอมจริง เราจะแกะแล้วก็พันพลาสติกไว้นะคะ ดูดิ สวยอ่ะ นี่นี่ไงหอมส่วนตัวสบู่จะมีฟองเยอะหรือไม่เยอะนะคะ ทุกคนมันอยู่ที่หนึ่งสารเพิ่มฟอง กับตัวกลีเซอรีนที่เราซื้อมาทำนะคะ ว่าตัวเนี้ยฟองเยอะหรือว่าสูตรธรรมดา สีสวยอยู่นะจ๊ะ ว่าไม่ได้ นี่อันนี้ของธนาคารกับน้ำผึ้ง ที่เราจะมาดูสีนี้ สีเขียวของเรา ที่เห็นมันเป็นเขียวขุ่นๆแบบนี้นะทุกคนคือหนึ่งอ่ะ จิ๊บใช้สมุนไพรใส่สมุนไพรเยอะ ใส่สมุนไพรเยอะ อันนี้ก็หอมน้ำผึ้งเหมือนกัน ใส่สมุนไพรเยอะมันก็เลยทำให้สีมันเขียวขุ่นมากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้สีมันเขียวขุ่นมากเกินไปเราก็ใส่สมุนไพรในปริมาณที่พอดี แต่เราอยากให้ได้สมุนไพรเยอะๆไงเราก็เลยใส่เยอะ หอมหอม อันนี้เราทำเก็บไว้ใช้เองนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ทำจำหน่าย เพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าจิ๋วของเราเนี่ยเราพักการ ผลิตมาสี่ห้าเดือนแล้ว เพราะว่าเราจะเปลี่ยนโรงงานใหม่เราก็เลยไม่มีสบู่ใช้ ทีนี้พอเข้าอากาศหนาวแล้วทำให้ผิวแห้ง ผิวแห้ง อืม เพราะฉะนั้นทำใช้เองค่ะ นี่ไง สวยไหมหอม ถามว่าใช้ได้นานไหม สำหรับจิ๊บนะทุกคน ใช้ได้ประมาณ เดือนสองเดือนเนี่ยก็หมดละ เพราะว่าเราทำใช้เองเราจะใช้ในปริมาณที่เท่าไหร่ก็ได้ อืม นี่ไง หอม